เอ้ยบ่าวนิวพาทางน้องบุญทวีสายฟ้ามาเลาะบุญก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยผู้อยู่เทิงรถเทิงล่างผู้ให้เข้ามาในก็บ่เข้าพี่น้องเอ้ยเอออยากนั่งหลังว่ามีหมู่พร้อมพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ยฮอดบุญฮอดงานแล้วมีเงินคนละเท่าใดอยากมาลิ้นบุญน่ะ
คนละ
ฮะคนละเท่าใด
แสน
คนละแสน
เน็บใส่ผักก็ได้บ่นิว
ฮะ
เน็บใส่ผักก็ได้
เป็นยังเล็บเจ้าเป็นยัง
ใช่กระเป๋าให้ ฮะ
เอ้ยกีฬาหยัง
ก็ พายมา
เออเน็บใส่ผัก
เฮ็ด
ร้อยเอาอีก
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด
อาสาชิโน่บ่เนี่ย
โอ้สาวเซโน่ได้นี่แม่นหมดเลยนี่
โอ้
สาวเซโน่บ่สาวเซโน่บ่สาวเซโน่บ่
โอ้
เอาอีกอย่าผิดกฎเพิ่นนี่ได้นี่
บ่ผิดแล้ว
โอ้ย นี่ตัวนี้เหี่ยงนะ
โอ้ได้สองบาท
ฮะ
ได้บาทหนึ่งผม
โอ้โหบุญทวีบ่บัดนี้โอ้
ไปปวดเขียนได้
เฮ้ยมักปั๊บมักซิบพี่น้องเอ้ย
ปั๊บปั๊บมาคลิป
เออ
โอ้
โอ้ยคือสิพลาด
ละรถจือบอกคือเห็นตุ้ยกับเก่าเนาะ
ครับ
นี่ปรับมาคลิปเลยเป็นนะวะ
เอาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะเปิดคลิปมาก็ได้บาดนี้อยู่เทิงรถเทิงล่างเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่เทิงรถเทิงล่างบ่าวยาวพี่น้องเอ้ย
ไปดีพี่น้องเลย
โดย
มาบอกเลย
<laughs> บ่าว ฮะลำวงบ่
โย
บ่บ่ค่อยมักปานใดเฮา
โอ้ย
บ่ถูกสเปค
โยมัน
อืม
ฟิวมันมากับมวนกันแล้ว
บ่หักบ่ปานใดดอกเฮาสไตล์แบบนั่งโอ้นั่งลมได้อยู่
โอ้ผมสิเก็บห่างเก็บอย่างแรกเอาง่ายๆเนาะ
<laughs> บ่แม่นง่ายเอาสบายดีเด้อยาว
มาดี
อ่ามื้อนี้คือได้รถงามแท้มื้อนี้
<laughs> ขับรถให้เพื่อนพี่น้องเนาะ
<laughs> เออ
เป็นมือเลยนี่
ฮะ
เป็นมือเลยเพิ่นประกอบไปเนาะ
โอ้มื้อหนึ่งแล้วเอานะพี่น้องเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อดีมื้องามพี่น้องเอ้ยบ่าวนิวพาทางน้องบุญทวีสายฟ้ามาเลาะบุญก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยผู้อยู่เทิงรถเทิงล่างผู้ให้เข้ามาในก็บ่เข้าพี่น้องเอ้ยเอออยากนั่งหลังว่ามีหมู่พร้อมพี่น้องเอ้ยเออเห็นหมู่ในบุญนี่แหละโดดขึ้นรถนำกันพี่น้องเอ้ย
นั่นเหรอ นั่นเหรอ นั่นเหรอเคนเนาะ
<laughs> โดยเอาพี่น้องเอ้ยเนาะบัดนี้ก็ขอกราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อเนาะหมดทุกผู้ทุกคนบ่ว่าจะอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็ต่างประเทศเด้อพี่น้องเด้อเนาะเดี๋ยวบัดนี้ก็สิพาน้องเพิ่นไปเลาะคือว่ามีเงินมีคำอยู่นี่พาเพิ่นไปย่างเลาะเบิ่งเนาะบัดนี้ก็บ่ได้มีงบมีหยังดอกพี่น้องเอ้ยหากพาเพิ่นมาเนาะเห็นเพิ่นอยากมา
โดย
เออพอให้เพิ่นมีกำลังใจเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ยเออ
ไปซะ
เอาไปลงรถแล้วไป
เออหาซื้อของให้น้องก่อนนะ
อืม โดยโดยไปไปพี่น้องเอ้ยฮอดบุญฮอดงานแล้วมีเงินคนละเท่าใดอยากมาลิ้นบุญน่ะ
คนละ
ฮะ
แสน
คนละเท่าใด
แสน
คนละแสน
เน็บใส่ผักก็ได้วันนี้
ฮะ
เน็บใส่ผักก็ได้
ได้กระเป๋าให้ที่ไป
เป็นหยังเล็บเจ้าเป็นหยัง
ฮะ
เอ้ยกีฬาหยัง
เอาหัวพายมา
เออเน็บใส่ผักก็ได้
ลืม
เอาใส่ผัก
ซื้อกระเป๋าให้ยังบ่พายอยู่บ่บุญทวี
เอากระเป๋าซื้อใหม่หรือบ่พายบ่
ลืม เลยมือมันขาดเลยนี่
บ่
มันยังบ่ขาด
เอา
เออไปไปไปฮะอันนี้โดดขึ้นรถเมื่อกี้นี่บ่เออ <laughs> ไปไปไปนำกันเลยสไปเออโดย <laughs> อ่าโต
น้ำยังน้ำห้อง
โดย
ไปวันนี้ขับรถปูที่มันจะไปเจอเองนะ
เออ
เออยังปูครับ
ปัญญาสัตว์เป็นบ่ปุ้งปัญญาเป็นบ่เจ้า
เบิ่งเบิ่ง
อืมจ่ายค่อยบ่ค่อยจะอันสั่นให้เบิ่งบ่
บ่นิ้วก็ได้
อืมอย่าแลเอาเงินไปซื้อกินพูพี่น้องเอ้ย
สัตว์
จักหน่อยแล่นสัตว์เองนะ
เออสัตว์
เออเออเรายังกางบ่แล้วตี้นี่แล้วแหละบ่เออเอาเอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่ง
สัตว์ ให้บ่นิ้ว
อืม
ให้บ่ยาวนั่น
ให้บ่ยาว
เลย
จะฮู้ได้ว่าบ่ยาวสิแม่น
อืม
แม่น
บ่ยาวแม่นบ่บ่ยาว
บ่เลย
เออจะจะจะต้ม
นั่น
เฮ็ดเฮ็ดโอ้ยเสียเงินทีม
ใช่น่ะ
บ่ได้ซับ
เอา
ใส่บ่ยาวมึงดูโอ้ยใส่น่ะ
เบิ่งเบิ่ง
อ้วนกัน
ใส่คันมือได้นี่ได้
แก้มือแก้มือเบิ่ง
อืม
น้องนิวเนี่ยเราเคยไป
ยายเว้าไปบ่ได้เป็นได้
วันนี้เฮงแม่นนะบ่มี
เว้าไปโลโลเลเลอืมเอามาจะจ่ายข่อยมา
ฮะ
เจ้าเลี้ยงข่อยไหม
บ่แล้ว
บ่ได้ <laughs> อ่ะเบิ่งเฮาลองชี้มือจำเฮาเนี่ย
อ่า
เอ้ยเบิ่งเบิ่ง
ไปเลย
โอ้รถคนดังติเนี่ยอ๋อ
อ๋อรถนั่นบ่
รถแต่งรถแต่ง
อ่ะบ่เดียว
เฮ้ย
นี่ลูกแรม
บ่เขาบ่เอาลูกแหลมนะข่อยมักลูกปูปูได้
มันสิถืออีบ่บ่เนี่ย
ลูกเข้าขี้เมียงเลยพี่น้องเอ้ยมันคัง
อืม
อืม
ลองกัน
ไปคือกันเหรอ
ลองเบิ่งเบิ่งมือมันนะแม่นได้บ่เนี่ย
เออแต่คือกัน ให้เบิ่ง
แม่น
ยังบ่แม่น
ไปหนึ่งเลยแหละเนี่ยนั่นนี่
โอ้
เอาสอง
เอ้า
โอ้ยคือ
ได้น่ะ
เช้าเสียเงินละจ่ายก่อน
แม่น
เออพอก่อนพอก่อนเนาะเดี๋ยวว่ากัน
จักพันวะ สามลูกสิบ
อ่าเราว่าใจเองก็ได้
ใช่
อ๋อเป็นยังไงจ้ะ
บอลยิงปืนก็มี
จ่ายเองซะเอา
เออเออเอาสองบาท
บอลยิงปืนก็มี
จักบาทรวมเมื่อกี้นี่
เราสองบาทนะ
เออเจ้าจักบาทเจ้า
เลย
บาทหนึ่ง
บาทนี้
เอาเอาไปสั่งให้เรา
เออ
แต่ละบอก
ด้วย
นี่
ปะ
บ่แม่นบ่แม่นแถมนี่ก็ไม่ค่าบาทหนึ่งไม่ค่า
แล้วก็ได้
ได้เนี่ย
นี่จะไปอันนี้
ทอนเท่าไหร่นะ
อันเงินเราเด้อทอนสิบพันเนาะ
อ่า อันนี้ก็
ใช้อีหยังอ่ะเนี่ย จะคือเอาเงินจะทอนให้เรา
ทอนอะไร อ่ะทอนเราเลยเนาะไปห้าสิบเดี๋ยวเขาทอนจะสามสิบ
เออ
สามสิบแต่เจ้ายังไปทอนเราสิบพัน นี่เจ้ายังไปทอนผู้นี้บ่
บ่เอาเอาเงินเรามาคืนเลยครับอันนี้
เออ เอามาใบเช้า
เลยแล้วเฮากัน วันนี้เว้ย เฮาก็ว่าสิยื่นให้เจ้าแหละบ่ยื่นให้
เดี๋ยวเราไปไปหาไปจ่ายตัวลูก
เอาเด้ใบสิบพันเขาให้เจ้าเมื่อกี้นี่เด้ มีใบเดียวนี่เออเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ย
ว่าจะให้แล้วทอนมาสามพันเลย
หนูซิง
แม่
นะ
เออเอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
บ่นิ้วบ่นิ้ว
โดย โดย อืม
ยิงปืนดูบ่ยาว
อ่าก็
ยิงปืน
ปืน
ยิงแม่นได้เจ้านะ
อืม
ยิง
ไปไปย่างก่อนย่างก่อน
เมื่อบอกกันอยู่
ฮะ เออเลาะก่อน บ่แหล้วว่าน้อยหนึ่งก็เมื่อแหละ เอ
เอาเขาหลอกขึ้นมาหอดพี่วะ
อ เออ
แก้มือบ่ ตรงนี้
ฮะ แก้มือบ่
คือมันยิงปืน
แก้ก็แก้แล้วเนาะ
ยิงปืน
ห้านคนเซโนได้นี่
ไปพี่โน่
โอ้ สาวเซโน อ่าดอ
อะไรไม่ถูกงานเนาะ
อ่าดอ
เอาเท่แล้วบัดนี้ลงอยู่เว้ย
เอาแท้บ่ห้านผู้สาวได้บ่ยาว
กินนี่พ่อมซื้อห้าผู้สาวอะไรแห้งๆอุ้ย
บ่ เออเอาเบิ่งดูเอา
เบิกนู้
เป็นจังไดแท้ ฮึบ ไปเมื่อไปบ่ยาวไป เมื่อยไป
เอาไม่ไม่เด้อเบิ้งเอาแท้บัดนี้เบิ้ง
ตบ
ว่า
เฮ็ด
ว่าเอาอีก
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด พี่น้องเอ้ย ใส่เฮาเบิ่งดูมา
เอาอีกบ่
จำให้หน่อย ใส่เอาแท้แล้วเอาแท้แล้ว เอาเลยโอ้ ใส่เบิ่งเบิ่ง
แกไว้
ใส่ หั่นสาวเซโนบ่
เอา อาจารย์ชิโน่บ่เนี่ย
โอ้สาวเซโนได้นี่แม่นหมดเลยนี่
โอ้
สาวเซโนบ่ สาวเซโนบ่ สาวเซโนบ่
โอ้
เอาอีก กินน้ำบ่ โอเค
แม่นแม่นแม่น มึงแน่เพิ่นว่าภาษาชิโน่น่ะแม่นอยู่บ่
แม่นบ่สาวเซโน ไอ้นี่คิวได้
มันมีการยิงคิวอีก
เอา
แม่นอะไรบ่นี่
เอา
โอ้
อย่าย่องแม่ ฮะ
อันนี้เอ้
อย่าย่องแม่
ย ยอมแล้วมาถึงกันเนาะ
เออ
เออเอาไปไป
พอแล้ว
เบิ่งไอ้เลย
ถอยพอแล้วอ่ะ
ข่อยยังบ่ยอมเบิ่ง ข่อยเท่าไรสามบาทนี่บ่
ใช่กินน้ำยังอะนะ
คือขี่กระลุยถ้าบอกวันนี้เก้า
เลือกเอาเลือกเอา
แล้วก็คือไม่ได้ขี่กระลุยปานนี้บ่เนาะ
เลือกเอาให้นะ
ไอ้นี่
คนละตุกคนละตุก
อันนี้จะไป
แล้วก็คือว่าแม่นอยู่
สองอันสองอัน
ต้องใช้เห็นไม่ค่าละบ้านไว้
ว้าวเมียจะสิให้
ลูกหน้า นูซิ่งนำ ยิงปืนดู
ฮึบ
ก็ได้ ฮะ
ฮึบ
ลูกละพันกี่ตอนนะเนาะ
ต้องได้กิน
ยิงปืนนี่นะ
ฮึบเออ
ไป
นี่ต้องไง
ขี่กระลุยปานนี้นะ
ให้พวกเขาหน่อยยิงเด้อ
นี่ที่ว่าขนาดมันหาเอาสิพัน
เรื่องบัตร
บ่ถึงเอายากได้ เรายาวเนาะ อ่าน
ยิงปืนนี่
สั้นเทิงยิงยาก
ให้
เป็นยากวะ
ยิงรถหน้าแน่เขาแน่เขาหัวเต็มเต็ม
แม่ บ่เบิ่งดอกบ่ยาวพี่น้องเอ้ย
แน่เขาหัวเต็มเต็ม
ใช้อันนี้ปืนอันนี้ก็ สิบ่ถือเป็นหยังบ่เนาะ
ยิงเนี่ย
คือบ่แม่นว่ามื้อนี้
ยังเป็นยัง
นี่ได้นี่อย่าผิดกฎเพิ่นนี่ได้นี่
บ่ผิดแล้วคุย
โอ้ย
ปล่อยทำไมปืน
นี่ตัวนี้เหียงนะ ลนลน ให้เบาหน้าเอานี่
เออ
เอาอีกรอบหน่อย
บ่บ่
ฮะ
ยิง
พอแล้วบ่
พอละ
เออเอาเอา
บ่อีกแหละ อ๋อยิงล่มล่มซ้ำกันแต่ว่ามันบ่ตก
คือบ่เอาให้บุหน้าน้ำ
ได้บ่จะได้บ่
ไม่พอยาวสิเฮ็ดอีกเหรอ
เอากล้วยแล้วก็มีบ่ได้กินเลย
อันน่ะบ่ ไป เบิดเท่าใด
น่ะมันคือมันยิงเอา
ห้าสิบ ไปดีเวก่อนเด้อ จะได้สองชุดได้สองเทื่อ ต้องได้สี่ตุ๊ก
เอาที่ตุ๊กกันบ่
แม่ เอาเป๊ปซี่เป็นยังแสบ
บอมกัดกระเพาะข่อยเจ้าเจ้าบ่
แม่บ่ บ่เอาละจ้ะ
ไปเบิ่ง
ไปไป
ได้สี่ตุก
อืม
แล้วก็ จุ่มเลย
คือแม่นเนาะ
น้อย
ไปไป แน่บาดนี้เจ้าหูลูกไปติเจ้า
ได้มองกันว่า
แข่งเหือบ่
อ่าโดย
เด้นี่
นี่นี่ฝ่ายเหือ
ไปลองไปเบิ่งเบิ่ง
มันไม่มีเหือ
ใส่เหือไปใส่หมดคือว่าบ่มี
เฮ้ยมองเพิ่นแข่ง
นี่แด้นี่ อ้าโต ตกลงไปนี่กับปะ
ผู้บนปอย
ใจเย็นเด้อเฮ้ย วางตกได้เฮ้ย อย่าประมาทนะ
อ่า
<laughs>
เฮ้ยบอลรักไส้เนาะ
อืม
บ่
ใส่นี่
น้ำเซ่บ่นี่
พี่เนาะ
แข่งลงพู้นแล้วนี่
เจ้าพายขึ้น
พายขึ้นบ่ครับ
ว้าวพายขึ้นบ่ได้เด้อ
พายลงเลย
เห็นว่ากัน
เออไปไป
เตะเฮงกันโพดเหรอ
เนาะ
เออ
นี่ไปเรือ
ฮะ
บนเรือ
ป้ารถนี่คักลีนี่
กินบ่
อะไรส่งอ่ะ
โอ้วัดมหาโชคบ่ ไปไปไปเลาะเบิ่ง
ลำโพงยังนี่
ตักเลย มานะมาเลยมาอ่ะ
บ่บ่มาดอก ย่างไว้ดีกว่านะ
เมื่อยแล้วจักวะ
เมื่อยเลยเมื่อ
บ่เมื่อนะ
บ่เมื่อย ไปไป
มาแล้วก็อยากเมื่อทำกันได้
มาแล้วไปอยากเมื่อ
มาบ่อยากเมื่อก็นอนดิ้งเลยยากซัก อ่า อ่าไปพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็สิล่าเริงเป็นเรื่องอ่า
ฮะ
แปลกหูแปลกตาแน่พี่น้องเอ้ย อ่าพุ่นนี่บ่บุญนะ อันนี้บ่อยากมานะ
ประมาณนี้นะ
เออ
มื้ออื่นแห้งหลายคน
ใช้เวียนเขาห้านหมักปุ้งอีกแล้วบ่
อันมังเก้าอีกแล้ว
บอกคนเลยบอก
มันก็คนละหม่องอยู่แต่ว่ามันห้านหมักปุ้งคือเก่าหั่นนะ
ห้ามกุ้ง
หมดในบุญก็มีแต่อันเดียวเลยเนาะสวนลิ้นเนาะ
มีแต่นี่แหละเป็นตาแห้งเนี่ย
อืม
ปั๊บหมักซิบ เออเดี๋ยวปั๊บหมักซิบเลย
เออพอแล้วเฮานี่
พอแล้วบ่
โอ้หมดเลย
เบิ่งอีกก่อนค่อย
เอ้ายังคาใจอยู่บ่หั่นน่ะ
ว่า
อืม อืม
บ่ยาวแล้วแม่
อย่าไปย่อง มันสิบ่ได้อะ
บ่แม่นดอกผู้ยาวบ่นี่ บ่แม่นจัง
เอ๊บ
บ่แม่นอีก
บ่อยหน่อยบ่แม่นบ่แม่นหรอก
ตัวนี้คือสิได้อยู่ตัวนี้ อ่า
บ่แม่นอีก บ่แม่นอีก
โอ
เห็นบ่
้
นิวนะเขาคือเอาบ่นิวนะ
บ่แม่น
เนาะ
แม่
มันสั่นน่ะก็
พอแล้วพอแล้ว
เขาก็บ่นิวนะย่องบ่นิวบ่ได้เลย
เอออย่าย่องแม่ย่องให้ยึงได้
ไม่ยอมยิงบ่
มันเป็นอะไรหนังมึงนะ
ให้ย่องให้ยึง
กินมันหมูมันหืนๆ
ไปไป รออีกเฮาไป
ยิงดูว้าว
ยิงลูกเดียวก็บ่ถือให้ได้
ไป
ไปยอมไหม
อื
เออเดี๋ยวจะไป
มโต
ไอ้เขายิง เออ
เอาบ่อันนี้บ่ยาว
บ่ยอมแล้ว
ยอมบ่
ยอมยอม
เออ
ยังไว้แท้
ไปครับ อันนี้หมู่สายฟ้าอ่าบุญทวีพี่น้องเอ้ย
อ่ะ
อืมใช่ห้านี่มาพ่ออยู่พี่อีกแล้วบ่
มันแม่
อ่าโต
หนูน่าบ่ อิ่มแล้ว
อยู่บ่ยาว
สัตว์แม่
ชัดอีกแล้ว
ไปไป
เจ้านี่โพดได้ป่ะยาวเอ้ยเกือบทุกห้านได้เจ้านี่
ในการซัดว่าไปละค่ะ
ยังยังเรื่องต้องหันเลยบ่ยาว
ห้านนี่เฮาสัตว์บ่ได้กินจักเทื่อเฮาน่ะ
ไม่ได้กินเสื้อ
แม่ เออ
อือฮึ ประมาณนี้เนาะ
เออ เฮ็ด เออ เจ้า
แช่มเลย
บ่ไอ้พาอันบุญทวีกับสายฟ้าบ่มาลินหรือพาบ่ย่ามาลินอันนี้ พาบ่ย่าบ่ <laughs> โอ้เรียนเลยบ่ย่า
อืม
โอ้
แม่นได้ไหมเอา
ยังจะจับลูกเด้งแน่น่ะ
ถืออยู่เนาะ
ยังทำแม่นลายเขาบริษัทได้เลย
อืม
บ่ ไปไปทันแล้ว
ใส่เบิ่งเฮาอยากสัตว์เบิ่งดู
แม่นลายบริษัทได้เนาะ
จำให้นี่ อืม
แม่นลาย
เอายังครับแม่ ได้ยัง
อื
เอาไปเลย
ม
ฮะ
อันนี้
ได้จากตุ๊กสองตุ๊ก
เบิ่งพี่น้องเอ้ย ลองเบิ่งดู
คือว่าปีโป้บ่
ทัดไปแล้วน้องนิวคนบ่ได้นาทีเชื่อ
ปีโป้ไปว่าปีฮัม
<laughs> ว่าซั่นกว่าน่ะ
เอาเด้อ
เลยบ่เดียว
ครับ เออ
เอายังอีก สปริง
เออ ครับ ใช่
เบิ่งเฮาดู
ถึงแล้วเราพลาดให้นะ
อันนี้คือท่าได้ค่ะ
คือโบเลี้ยง
ใช่
คือโบเลี้ยง
มันผิดพลาดได้
เราเราพลาดให้เธอ
อืม แถมกว่านี่
ฮะ
แถมกว่าบาทหนึ่งอันนี้
โอ้แถมแถมคนแม่นมาจากแถมด้วยเลย
แม่น <laughs> แม่นบ่ได้กินบ่ อืมเอาพี่น้องเอ้ยพอแล้ว
นี่แต่หมักตุ้งเนาะพี่น้องเลย เฮ้ยของเขาอันนั้นนี่ก็เนาะ
ได้บ่เจ้าอีนี่
โอ้ได้สองบาท
ฮะ
ได้บาทหนึ่งผม
โอ้โหบุญทวีบ่บัดนี้ โอ้
ไปปวดเขียนได้
เฮ้ยมักปั๊บมักซิบพี่น้องเอ้ย
ปั๊บปั๊บมาคลิป โอ้ ได้จากอันนี่เปล่า
สองอัน
สองสอง สอง
อืม
หนึ่งเดือนนี่เหรอครับ ในถุงยาง
แถมตุงหนึ่งกว่าน่ะ
เดี๋ยว
บ่พี่น้องเอ้ยเนาะบ่นิวลึงกับเพิ่นอยู่เนาะเคยไปค้าขายนำกัน
เออเรื่องกันอยู่บ่
อ่าลึงอยู่
เออ
<laughs> เอาพอแล้วเราบ่ค้าขี้ติ้วพี่น้องเอ้ย
เพื่อกัน
<laughs> เออว่าหยอกซื่อๆเด้อนะปะปะ
ได้ ได้จิกลูก
มาคู่กันเนาะ
หมดเงินแหละอืม
บาลุงซิ่งยัง
ใช่นี่ได้เป็นแพ็คบ่นี่ อันนี้ได้เป็นแพ็คบ่ โอ้ ไปแล้ว ในแพ็คหนึ่งบ่
สิบพันบ่
เปลี่ยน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 
เปลี่ยนเลย
ไผสิเอาไผสิเอา
กี่เจ้าก็เฮ็ดบ่นี่เนาะ
ฮะ
เจ้าก็เฮ็ดที่กันได้ที่กันบ่
แมน แบบนี้แหละ
เปลี่ยนแม่อันหนึ่ง
หาตามงานแบบนี้เนาะ
โดยเอาไปก่อนขอบใจหลายๆ
เอาวะ มางานเขา
แม่ เอาอีกเร็วเจ้า
เอาอีกแล้ว
เร็ว
เอาอีกบ่
เจ้าเจ้าวันนี้
พอเลยมั้งไม่ค่าเราให้เก่งได้
ไม่ค่าให้จริงให้แท้
บ่ได้หาย
อืม
โลด
<laughs> เอาเบิ้งเอาอีกจักบาท
อีกแล้ว
นี่วันนี้
โดย อุดหนุนซอยเล่าก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่นแม่นแน่เด้อ
ใช้ผัวจะไปใช้
เอ้าถามหาผัวแล้วเหรอพัด
บ่ลึงกับผัวเราได้
ว่าห้าไปปั่นเขา
ฮะ
ปั่นเขา
อืม
บ้านเขา
ใช่นี่ดังไหมบ่
ทำคลิป
ดังไหมบ่วะ
เออ
โอ้ย
เออเพิ่นเฮ็ด YouTube เลยได้
เพิ่นบ่จื้อเฮาได้ด่ะ
เออ เอ้ย
โอ้ยคือสิพลาด
ลาด ก็จือบอกคือเฮ็ดตุ้ยกับเก่าเนาะ
นั่น
นี่ปรับมาคลิปเลย แม่นนะวะ
เบิ่งเบิ่ง
เอายังดี
ดิมวยรับตาคือบ่เตียงบ่
ฮะ
เอาแต่บ่เตียงบ่
ถึงไม่รับตา
แม่
บ่ได้ไปทางไหนเลยบ่เดี๋ยวนี้ค่ะ
บ่ได้
ขายเครื่องขายของอะไร
แม่น เจ้าแหละ
เอาไปทางไหนบ่ยัง
เบิ่งเบิ่ง
เฮ้ยกระเป๋าบ่
กินแต่น้ำเลยเฮามื้อนี้
เจ้าของห้านบอกมันก็มาตัดไปแล้วมันก็บ่พลาดจักบาทแล้ว
โอ้ยสำพ่อแหละ
อ่า
นั่นเลย
เห็นบ่
ให้คอย
อู้เช้าเช้าเมื่อเมื่อ
เมื่อแล้วบ่เดียวจะได้เงินเบิดได้
เมื่อเมื่อปะ ไป
พอพอพอ
พอแล้วเจ้าน่ะ
เราก็อยากชัดละ
<laughs> บ่ลามมาถึงห้าถึงห้าเมื่อหลายแสนเลย
เจ้าของร้านหมกกุ้งมาสั่นหมกกุ้งดิ
ก็ยังบ่แม่นเนาะ
มันก็แม่นแล้ว
เอา
ท่วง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 แล้วก็เลยมาแม่นเลย จะท่วงโมเมนต์เลยเลย
เนาะ ใช้บ่ยาวนี่แขนเรายาวพี่น้องเอ้ย
ดีเลย
ยื้อไปใกล้ๆบ่ยาว
ยอดเลยสิ
ยื้อไปใกล้ๆกว่าน่ะ
ยอดเลยนะ
เออ
เออสิจูแหละ
บดได้ชัดหรอ
แกยาวเกิน
บ่สัตว์บ่ เออปะจ้ะ
ปะปะ กลับกลับ
เมื่อปั๊บมันเลย
ว่า
เอาสิ่งกลับเฮา
อืม
มันใกล้ไรกะ มันแตกของเพิ่นคือ
มันแตกหุ่น
ใกล้ไรมาบ่ถึกเฮากะใกล้ไรกะ คือว่าโกงขอโทษแล้วเฮาได้เปรียบเด้
โกงบ่
อันบ่ยาวสิถึงเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่บ้าถือเด้
เอ้า
ไป ขอบใจเด้อ
บอกไปเท่านั้นแหละพี่น้องบ่ดี แต่ผมมีเงินแหละผมมีเงินตัด
มีเงินสัตว์บ่
เงินจ่ายแหละเนาะ ดิ
ตายแล้วเฮานี่
อยากไปเล่นนะ
เออ ถือตำรวจปั๊บเมื่อกี้นี่ก็หมดหลายแสนแหละ
ปั๊บ
ปั๊บหมดสิบ
ติดปืนยิงห่ำมึงดิ
เออ ไปวันหน้ากลับเมื่อพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นี่แหละมาลินบุญกับมิแต่นี่แหละเป็นแนวลินแน่พี่น้องเอ้ย เออผู้ใหญ่ลินได้เด็กน้อยลินดีพี่น้องเอ้ย เออ ปีหนึ่งมีเท่านึงเนาะ เออไป
แบบนั้น
เสื้อผ้าเด้บ่อยากได้บ่คือสิหลายเลยเนาะบ่เอาก็อย่า
ฮะ
ฮะเอาบ่เจ้า
บ่บ่บ่ยอมเลย
อืม
มีเป็นตาเนี่ย
ซื้อแว่นตาบ่
ใส่เท่
ใส่
เด้
ใช่
อ่า
เฮ้ยว่าเก็บ
ทางไหนทางนี้บ่ ไปจังได๋ก็เสร็จสิ้นภารกิจแล้วไป
ได้
เฮาก็สิได้อ่าปิดคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะใส่บุญทวีเสื้อผ้าใช่น่ะผู้สาวดินี่
เอาแต่พี่น้องไงเนาะ
อ่า
ได้เลยบ่ยามซื้ออ่าของกินให้น้องๆเพิ่นเนาะ
โดย
อ่าให้เป็นพอสมมาพอควรนิดนึงพี่น้อง
โดย
เป็นหลายก็มันก็เป็นกีฬาที่ค่อนข้างที่เปลืองเงินอยู่
เปลืองอยู่บ่ยามหมดเท่าใดกี่นี่
เป็นแสน
เป็นแสนบ่เอาหมดห้าหกสิบพู้นบ่มันสิบ่กลัว
เนาะ
เออมามามันยืนอยู่พี่
ยิ่งดิ้นยิ่งม่วนในพวกพวกกุ้งพวกอัน
โอ้มันกินใจคือหยังนี่เออเอานะพี่น้องเนาะคลิปนี้บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อเนาะอ่าพาน้องๆเพิ่นมาเที่ยวงานบุญส่วงเฮือพี่น้องเอ้ยขอให้น้องๆเพิ่นมีสีมีสันขึ้นเนาะม่วนซื่น
กินแล้วได้ยัง
คือหมู่คือคู่เนาะ
กินน้ำ
กินยังบ่
กินน้ำ
เออ
อยากกินน้ำบ่อยากกินน้ำบ่
อืม
เออ
ช่วงสิกินเขาเถื่ออะไรแต่
<laughs>
ก็กิน
เอานะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ก็สิได้ลำลาพาจากก่อนพาน้องเพิ่นเมื่อก่อนเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งเวียกเบิ่งงานอยู่เฮือนน้องเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยฮอดขั้นได้แล้วพี่น้องเนาะเอาคลิปนี้บ่มีคำว่าหยังหลายนอกจากคำว่าสบายดีโดย
สบายดีพี่น้องกันเนาะ
ไป